บทที่สิบเจ็ด บทที่เจ็ดถึงสิบเอ็ด อิติปิโส ภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโน สุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัตถาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโม สันทิติโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตังเวทิตโพ วิญญูหีติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังบุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตัง ยะสัง ยะถาสังโกนังอุปสันติ สิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปโพ ตัญจะมหาราชาตะวังมัง โปสถุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเทสิกิจจิเทโวเยสักโขปัจฉังทัสมิงกินเนวะ กินเนวาทัตตาปิยังกันตังสารีปุตโตภคะภวันตุเมสิทธิลาภังชนะ เยมณีจินดาปิยังจะ ทะนะสัพเพชนาพหุชนาปิยะมะมะ สักกัต สักกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตัง เทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาปวูสเมนตุเต สักกัตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตมังวรัง ปาลิลาหุปะสัมมานังธัมมเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวูสเมนตุเต สักกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมะวรัง อาหุเนยยังปาหุเนยยังสังคิเนยยังโสทินาสัน นัสสันตุปัทวาสัพเพโรคาวุสเมนตุ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหีติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรัง บุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตัง ยะถาสังโกนังอุปสันติ สิเนหัง มาตาปิตาวะโอระหังปโพ ตัญจะมหาราชาภะ ตะวัง โปสถุโนทีปังกาเลเทโวสุโป เสถิกิจจิเทโว ยะ สักโกปัญชัง ทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสารีปุตโต ภวันตุเมสิทธิลาภังชนา ชนานะเย มณีจินดาปิยังตะ ทะนังสัพ เพชนาพหุชนาปิยังมะมะ สักกัตวา พะพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทโธ พุทธเตเชนะโสทินานะสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวุสเมนตุเต สักกัตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตมังวรัง ปาริราหุปะมัง ธัมม เตเช ธัมมเตเชนะโสทินานะสันตุปัทวาสัพเพพยาวุสเมนตุเต สักกัตวาสังฆรัตนังโอสถัง อุตมังวรัง อาหุเนยยังปาหุเนยยัง ทัก สังคเตเชนะโสทินานะสันตุปัทวาสัพพโรคาวุสเมนตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวาขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโก ปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีติปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังบุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังทาสังโกนังอุปสันติ สิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปโพ ตัญจะมหาราชาตะวังมะ โปสัทถุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสธิกิจจิเทโวเยสักโขปัจฉังทัสมิง กินเนวาทันตาปิยัง กัตตังสารีปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนา นะเย มะณีจินดา ปิยังจะธะนัง สัพเพชนา พหุชนา ปิยังมะมะ สักกัตวา พุทธรัตนัง โอสถัง อุตตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานัง พุทธเตเชนะโสธินา สันนัสสันตุปัทถวา สัพเพทุกขาวูสเมวูปสเมตุเต สักกัตวาธัมมรัตนัง โอสถัง อุตตมังวรัง ปาลิลาหุปะสะมะนัง ธัมมะเตเชนะโสธินา นัสสันตุปัทถวา สัพเพพยาวุปสเมตุเต สักกัตวาสังฆรัตนัง โอสถัง อุตตมังวรัง อาหุเนยยัง ปาหุเนยยัง สังฆเตเชนะโสธินา นัสสันตุปัทถวา สัพเพโรคาวูสเมตุเต